ท่าน ekkapob Pianpises นะครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมนายแพทย์ ekkapob Pianpises ผู้แทนราษฎรเชียงรายพรรคก้าวไกลครับ ก็ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเนี่ยก็จะเห็นผมขึ้นมาพูดเป็นประจำนะครับก็ วาระนี้ก็คงไม่พลาดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะถือว่าเป็นการ ฉายหนังตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่ในสัปดาห์หน้าก็จะมีการอภิปรายเรื่องของงบประมาณ ปี 2564 ด้วยนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้เรื่องของรายงานของสปสช.เนี่ยนะครับในรูปเล่มที่ส่งมาให้เนี่ยถ้าอ่านดูแล้วก็เปิดดูเนี่ยผมคิดว่ามีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีข้อมูลที่เรียบเรียงมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ มีประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามการทำงานของการสร้างหลักประกันสุขภาพนะครับ แต่ ในความที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์นั้นผมก็คิดว่าผมมีจุดประเด็น3ประเด็นที่อยากจะเสนอแนะแล้วก็อยากจะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือสิ่งที่ไม่มีอยู่ในรายงานฉบับนี้นะครับก็คือว่าการดำเนินการของสปสช.เนี่ยดำเนินการตามพรบหลักประกันสุขภาพ 2545 ในร่างในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมีการพูดถึงนะครับ มาตรา 90 11ที่เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับการประสานงานร่วมกันและการทำงานร่วมกันของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับก็คือบัตรทองพูดถึง สวัสดิการ ประกันสังคมนะครับแล้วก็เบิกได้ของราชการนะครับโดย มีบทเฉพาะกาลนะครับตามพรบที่เขียนไว้ในมาตรา 66 เนี่ยนะครับก็เขาเขียนไว้ว่าตราไว้ว่านะครับให้ตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา 9 และ 10 ภายใน1ปีนะครับนับแต่วันที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้บังคับก็คือใช้บังคับมาตั้งแต่ปี 2545 แล้ว และหากไม่แล้วเสร็จให้ขยายระยะเวลาได้ครั้งละ1ปีโดยให้สำนักงานหรือสำนักงาน และสำนักงานประกันสังคมแล้วแต่กรณี รายงานเหตุที่ไม่อาจดำเนินการได้ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบและจัดให้มีการเผยแพร่รายงานนั้นต่อสาธารณชน แต่เมื่อพลิกดูในรายงานการสร้างหลักประกันสุขภาพแห่งชาติฉบับนี้แล้วเนี่ย ยังไม่มีข้อมูล ตัวนี้ว่าที่ผ่านมาในแต่ละปีมีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างและมีการสรุปอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าจะต้องติดตามแล้วก็ดูการทำงานตามพรบหลักประกันสุขภาพที่ผ่านมาแล้วจนถึงปีนี้คือ 18 ปีว่ามีการทำตามมาตรา 90 11 อย่างไรนะครับ ในข้อสังเกตที่2และประเด็นที่2คือว่า ภาพรวมการสรุปนี้ดูเหมือนจะครบถ้วนและสมบูรณ์ แต่เมื่อเราดูแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือว่าเป็นการรายงานเพียงมิติเดียว คือมิติของสปสช.
แต่มันยังมีมิติอื่นที่เกี่ยวข้องคือผู้รับบริการสาธารณสุขและผู้ให้บริการสาธารณสุขคือโรงพยาบาลและรพสต.ซึ่งมีการพูดถึงนิดหน่อยครับในรายงานฉบับนี้นะฮะผมขอยกตัวอย่าง ในหน้า 95 ของรายงานครับมีการพูดถึงความพึงพอใจ ความพึงพอใจของผู้ให้บริการ ในปีที่รายงานล่าสุดคือ 75.99% ดูเหมือนจะดีนะครับเพิ่มจากปี 2518 ที่มีอยู่แค่ 65.99% แต่ผู้ให้บริการมีความพึงพอใจแค่ 75.99% กับการทำงานกับสปสช.ในรายงานนี้ไม่ได้เขียนเหตุผลนะครับว่า เขาไม่พอใจอะไร และมีข้อเสนออย่างไรบ้างเพื่อปรับการความพึงพอใจให้ผู้ให้บริการมีความพึงพอใจมากขึ้นคนให้บริการโรงพยาบาลหรือรพสต.จะได้ทำงานแบบมีความสุข อันนี้คือสิ่งที่ไม่เห็นในรายงาน แล้วมิติในเรื่องของการรายงานทางการเงิน เราจะเห็นว่า มีการรายงานสถานะเงินของกองทุนการใช้จ่ายเงินกองทุนมีการตรวจสอบบัญชีกองทุน แต่ไม่มีการรายงานที่ครอบคลุมไปถึงสถานะทางการเงินของโรงพยาบาลและหน่วยงานรพสต.ที่เราพูดกันว่าโรงพยาบาล ขาดทุนโรงพยาบาลมีผลประกอบการไม่ดีโรงพยาบาลที่ต้องช่วยเหลือ ถ้าสปสช.มีการทำรายงานและเพิ่มมิติการรายงานในจุดนี้ด้วย คนที่ติดตามงานของสปสช.จะได้เห็นว่าเรามีการแก้ไขมีการดำเนินการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างไรบ้างในการทำให้โรงพยาบาลทุกที่ในประเทศไทยมีผลประกอบการที่ดีแล้วก็ดูแลประชาชนได้ทั่วถึง ประเด็นข้อสังเกตอันสุดท้ายของผมนะครับ เป็นประเด็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ เราจะเห็นว่าในปี 2562 ในตามรายงานเนี่ยมีการใช้งบประมาณในส่วนของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ย 431.43 บาท ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวนะ 441 บาทครับก็คือว่า แบ่งจากรายหัวมานั่นเองนะครับ431 บาทจุด43 สตางค์จากเงินรายหัว 3,000 กว่าบาทนะครับ ถามว่าเงินทั้งหมดทั้งก้อนนี้เนี่ย ไปถึงโรงพยาบาลและใช้ตามปัญหาของโรงพยาบาลได้เท่าไหร่ นี่คือเงินที่โรงพยาบาลจะไปใช้ แก้ไขปัญหาสุขภาพของคนในพื้นที่จริงๆ เมื่อเทียบกับเงินอีกก้อนนึงครับอาจจะไม่ได้อยู่ที่สปสช.แต่อยู่ที่สำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพหรือสสส.
ปีหนึ่ง 4,000 กว่าล้านบาท เงินตรงนี้ไม่ได้ไปถึงกิจกรรมไม่ได้ไปถึงเข็มวัคซีนที่ถึงประชาชนไม่ได้ไปถึงตัวประชาชนอย่างแท้จริง เงิน2ก้อนนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดอันนี้เป็นข้อเสนอแนะของผมนะครับว่าข้อสังเกตนี้ถ้าเพิ่มเติมให้ครบถ้วนก็อาจจะทำให้รายงานในปีต่อๆไปมีความสมบูรณ์และครบถ้วนมากขึ้น สรุปสุดท้ายคือณตอนนี้สิ่งที่ผมอภิปรายและผมพูดในวันนี้เนี่ยก็คือหนังตัวอย่างครับ ผมอยากจะให้ติดตามตอนต่อไปว่าในสัปดาห์หน้าเรื่องของการอภิปรายงบประมาณเรื่องของงบประมาณปี 2564 เกี่ยวกับด้านสาธารณสุขเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างและการรับมือกับโรคระบาดที่อาจจะมีขึ้นในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับก็ขอขอบคุณครับ